สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ปุยพามาชม พริกนะคะกำลังจะมี ผลผลิตออกมานะคะนี่ค่ะก็เป็นพริกที่ปุยปลูกเองนะคะนี่เป็นพริก พันจินดานะคะ นี่ค่ะเอาสวน น้อยๆของ ปุยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะนี่พริกนะคะ ก็ มีบางต้นที่ก็ดอกก็เริ่มบานแล้วนะคะแล้วก็จะ มีผลผลิตให้เราได้ชมหรือเปล่านั้น ก็ต้องมา ดูกันไปนะคะทุกคนเพราะว่า อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะไม่รู้ว่า จะได้ กินพริกหรือเปล่านะคะเพราะว่าปุยไม่ได้มี บ้านผักนะคะที่เวลาหน้าหนาว ก็จะเอาผักเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะผักดอกไม้หรืออะไรต่างๆนะคะที่เป็นผลผลิต ของเรานะคะ ในบ้านก็ไม่ค่อยไม่มีที่ค่ะก็มีแต่ระเบียงบ้านนี่แหละค่ะ ที่ ใช้ ปลูกผักเล็กๆน้อยๆนะคะหลังจากที่เราชม สวนผักแล้วก็มาชมสวนดอกไม้นะคะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้สวยๆในสวนนะคะ สวนอยู่ข้างล่างนี้ก็เป็นการดูแลของเพื่อนบ้านที่พักอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ฝนตกบ่อยหญ้าก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะเขา ก็จะตัดหญ้าประมาณ สองอาทิตย์ครั้งประมาณนี้ละค่ะวันนี้เขายังไม่ตัดนะหญ้านะคะอันนี้ก็เป็น ดอกฟันสิงโตนะคะใบฟันสิงโตนั่นเองนะคะทุกคนนี่ค่ะ ที่สวนหลังบ้านของ ปุยก็มีนะคะวันนี้ก็เอาบรรยากาศทั้งสวนผักสวนดอกไม้แล้วก็ สวนหญ้านะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ ก็ เล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะอันนี้ก็เป็นใบที่เขาบอกใบนำโชคนะคะถ้าใครเจอสี่แฉกก็จะโชคดีนะคะแต่ปุยไม่เคยเจอเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศ ยามเช้าๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะก็ มาชมความเขียวในหน้า นี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆ ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ